ประชาชนนับพันร่วมขบวนแห่ผ้าห่มพระแท่น เทศกาลสงกรานต์ บ้านฉันที่กาญจนบุรี ณ วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร จังหวัดกาญจนบุรี นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มอบหมายให้นางสาวพลอย ธนิกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดงาน เทศกาลสงกรานต์บ้านฉัน ณ วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เปี่ยมด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยมีพระราชวิสุทธาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดพระแท่นดงรังวรวิหาร นางสาวพรพันธ์กลิ่นเกษรวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี ดอกเตอร์ธีรชัยชุติมัน ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี นางมงคลทิพย์รุ่งงามฤกษ์ ผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษา พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
นางสาวพลอย ธนิกุล กล่าวว่า เทศกาลสงกรานต์ เป็นช่วงเวลาอันทรงคุณค่าที่สะท้อนความงดงามของวัฒนธรรมไทย ทั้งด้านศาสนา ความกตัญญู และความสามัคคีในชุมชน กระทรวงวัฒนธรรมให้ความสำคัญกับการส่งเสริมประเพณีไทย โดยเฉพาะการเชื่อมโยงความศรัทธากับวิถีชีวิต เพื่อปลูกฝังความภาคภูมิใจในรากเหง้า และส่งต่อคุณค่าทางวัฒนธรรมสู่คนรุ่นใหม่อย่างยั่งยืน อีกทั้งยังขับเคลื่อนศิลปะ วัฒนธรรม อาหารไทย และการแสดงบนเวทีนานาชาติ เพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายรัฐบาลด้าน Creative Culture และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยใช้ประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทย ซึ่งยูเนสโกเพิ่งขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ไอ ซี เอช เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นหัวใจสำคัญในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลก ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีถือเป็นหนึ่งใน สิบสอง เมืองท่องเที่ยวที่มีวัฒนธรรมประเพณีงดงามและน่าประทับใจสำหรับทั้งนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ
ทางประวัติศาสตร์และศาสนานะคะ ซึ่งกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ในวันนี้ก็จะมีพิธีพิสถานพระแท่นนะคะห่มผ้าพระแท่นดงรัง ซึ่งเป็นประเพณีที่สร้างความสามัคคีให้กับชุมชน แล้วก็ยังเป็นประเพณีที่แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาของพระพุทธศาสนานะคะ ของคนในชุมชนอีกด้วยนะคะ และยังมีการแสดงทางวัฒนธรรมค่ะ เช่นการรำนิราศพระแท่นนะคะ การแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านนะคะ ซึ่งมีความวิจิตรตระการตาค่ะและในสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะคะ ของเทศกาลสงกรานต์ที่จะเปิดโอกาสให้ทุกท่านนั้นได้แสดงถึงความกตัญญูแล้วก็ความ กราบผู้อาวุโสนะคะ ซึ่งแสดงความเคารพในผู้ที่มีผู้ที่มีอายุมากกว่านะคะ ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นในเรื่องของ living heritage นะคะ หรือว่ามรดกทางวัฒนธรรมที่มีชีวิตค่ะ
อีกท้ายที่สุดนี้ครับจังหวัดกาญถือว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวด้วยจะผลักดันสู่ระดับสากลยังไงบ้าง
ค่ะกระทรวงวัฒนธรรมก็มีเป้าหมายสำคัญในการขับเคลื่อนในเรื่องของมิติทางวัฒนธรรมนะคะโดยการยกระดับไทยสู่สากลค่ะโดยการใช้กลไกของเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ในการขับเคลื่อนนะคะซึ่งเทศกาลสงกรานต์นะคะเป็นเทศกาลที่สำคัญมากๆแล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนยูเนสโกนะคะเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาตินะคะอย่างเช่นจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะคะซึ่งมีมิติทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจนะคะเราก็จะได้รับการผลักดันให้เป็นต้นแบบของเมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆนะคะอย่างเช่นการเล่าเรื่องพื้นบ้านนะคะในเรื่องของการสาธิตการทำอาหารพื้นถิ่นค่ะแล้วก็การละเล่นพื้นบ้านต่างๆนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นถึง ศิลปะวัฒนธรรมที่มีความสำคัญของชาตินะคะไม่ใช่เพียงแค่สร้างการรับรู้ในประเทศนะคะแต่ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยในเวทีโลกอีกด้วยนะคะซึ่ง ทุนทางวัฒนธรรมของประเทศไทยค่ะสามารถที่จะต่อยอดเป็นเศรษฐกิจทางวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ได้อย่างมีศักยภาพค่ะ